น้องไหนวะ
สวัสดีจ้า สบายดีทุกคน เมื่อนี้เอื้อยกับอ้ายข่อยมาหับข่อยออกไปหลินเที่ยวข้างนอก พี่น้องเอ้ย พอดีว่ากลางเว้นนี่มันว่างนะช่วงเช้าๆนี่มันว่าง เจ้ครอบเจ้เพิ่นแล้วเจ้เพิ่นว่าออกไปได้ แต่ช่วงพูนแหละ ช่วงบ่ายๆช่วงยังละมาเด้อแล้วว่ะ ก็เลยได้ออกมาหลินมากินข้าวน้ำกันนี่ได้อ้นน้อยนี่กะ
สบายดีพี่น้อง
ว่าในใดอันนี้หั่น เอฟ ซี ก็นำมาสนั่นหวั่นไหวอยู่โต เนาะ ลงไปได้ได้ไป
ที่เช้า
วันที่เช้าผู้ใดพี่น้องเอ้ยอยู่กับเออมนไว้ก่อนเนาะ อยู่กับเอื้อยนี่แหละไปไปก่อนพี่น้อง สิไปอยู่วันใดก็มันบ่มีเงินค่าโซค่าเช่าเลย เอาคือต้องรอโอนคือรอหดวันที่เช้า
อ๋อเปิดเปิดมือเปิดคล้ายๆวันที่สาม
เออ
บ่รอไปไปอยู่น้ำเขาอยู่นั่นไหนก็ต้องซื้อกินเองอีกบัดนี้
อืม
อ่า
อืม
ต้องใส่เงิน
บ่แม่นว่าเขาสิหับเฮาอยู่แล้วบ่แม่นบ่ก็อยู่นำเขา
อาบอยู่แต่ต้องซื้อกินเองเราบอกระหว่างรอ
โอ้แนวนั้นเนาะ
เออ
ห้านเขาเพิ่นเปิดแสดงว่า ห้านเขาเฮ็ดใหม่บ่เปิดใหม่บ่รู้ได้
นี่
มันเป็นแบบอิหยัง
เขาสวนกวาง
เออ
เอาเอามนคุยกับเรามนเข้าใจ
นี่ถ้าไก่ย่างเขาสวนกวางเนี่ยนะ
เออนะไก่ที่ไหน
นี่เนี่ยเพื่อเขาก็อาอาบน้ำประปาได้
มันบอก เออ
เป็นตะเกียงตะกวยอยู่ดอก
ไปพาลงไปเบิ่ง
มันจะยังอยู่มันรู้เบิดแล้ว
ยังโตเดียวพอวะ พอดีให้คอยกินเด้อ
นี่อยู่นั่นเด็
เออไปเอารถนะ
คอยอยากกินไก่ย่างวิเชียรแห้งพี่น้องเอ้ยเขาก็เลย
ตัวนึง มีแต่ไก่ย่างสวนกวางน่ะ
ฮะ
เขาสวนกวาง
ไก่ย่างเขา
ไปเอาแซ่บคือกัน
แซ่บเพื่อน
สวนครัว
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บเพื่อน
อืม
ไปลงไปเบิ่งเอาบัด กวางเด้อ
เอาไปต่อเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เฮาก็หาหมองใหม่ไปเลย
ไปหาไก่บอนใหม่ก่อน
ออกทางพุ่นแล้วคือบ่ย้อน
เอาโอเค
อ้าวพี่น้อง หม่องเที่ยวเฮาก็ฮอดแล้วเด้อจ้า คนน้อยเพิ่นสิตำส้มตำให้ค่อยกิน เพิ่นสิไปกทมเลยเด้อเพิ่นว่าเพิ่นสิเว้าไทยมื้อนี้เบิดมื้อ
อ้นจะพูดไทยแล้วนะพี่
อืม
อืม
เราจะเป็นคนไทย
พูดโลด แต่ค่อยนะพูดไทยบ่ถนัดพี่น้องข้อยก็เลยหาอยู่แถวนี้เอาแต่การเว้าไทยนี่มันก็เว้าเพราะเนาะม่วนม่วนหูสะดุดหู
เพราะว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮาเว้าแล้วมันกระเดิกแนวใดบุ
เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง
มันต้องอยู่นานๆเนาะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พ่อแม่ที่เคารพ
อืม
วันนี้นะคะ เราก็มานั่งปิกนิกกันนะคะ ก็มานั่งกินส้มตำค่ะ ก็มีไก่ย่างนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ข้าวเหนียวที่เรานึ่งมาเองค่ะ ก็คนไหนที่กินข้าวเหนียวแล้วง่วงนอนนี่
อ้น
ก็นอนเลย <laughs> อ้นน้อยนี่ขึ้นขึ้นรถปุ๊บนอนปั๊บเด้
แล้วมันอยู่บ้านมันไม่ได้นอนนะ มันเล่นมือถือตลอดเวลา
อืม
อืม
แล้วเวลาตำมะหุ่งอะตำให้มันแซ่บหน่อยนะ
เอาเอามาซิมหน่อยสิ
ถ้าตำไม่แซ่บนะนะ
ว่าสิบ่ โอ้ย
มันก็ขายไม่ได้อะรู้หรือเปล่า ถ้าเกิดขายไม่ได้แล้วเจ้านายก็จะไม่จ้างเรานะ
อันนี้
เพราะว่างานที่เราจะไปเราจะไปขายส้มตำ
แม่ค้าส้มตำเด้เพิ่นสิไปทำงานน่ะ งานของงานของเพิ่นน่ะ
โอ้ยเจ้าเอ้ยมันก็ สุด ความสามารถจริงเลยเนี่ย
ข่อยกับแม่ค้าขายกับข้าวข่อยนะ
ขายข้าวแกง
ขายข้าวแกงช่วยอันเจ้านายทำของขายพี่น้องเอ้ยงานข่อยนะ
แต่เราอ้นจะไม่ได้เปิดเผยนะ ถ้าอ้นไปนู่นอ่ะอ้นจะไม่เปิดเผย
จะตำอย่างเดียวมั้
อ้นไม่
จะตำอย่างเดียว
อ้นไม่เปิดเผยนะ แต่แต่อ้นนะบอกแล้วนะว่าอ้นไปกรุงเทพ
จะตำอย่างเดียว อ้นจะไปตำส้มตำบ่สัน
โอเค มาซิม
เจ้าบ่กินน้ำตาลเจ้าบ่ต้องชิม
เออแซ่บอ้นตักมา
อัน
ที่ตามเองกูของกูบัดนี้
เอา อ้นไม่เปิดเผยนะว่าอ้นจะทำงานอะไรแต่อ้นน่ะจะตำส้มตำเพิ่นว่า
<laughs> แค่นั้นแหละ
ไม่ได้เปิดเผยเลยนะงานที่อ้นจะไปน่ะ ไม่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 บอกเลยนะไม่บอก
ฝาก ฝากด้วยนะ
อืม อ้นจะไปตำส้มตำนี่ไม่ได้บอกเลย
ฝากอุดหนุนอ้นด้วย
อูดอะไรนะ
แต่วัวตัวนี้ทำไมไม่ไม่แบ่งหุ่นให้กับอ้นน้อยหน่อยพี่น้อง
อูดหนุน ฝากไปอูดหนุนอันอ้นน้อยเด้ออยู่กรุงเทพมหานคร ใครพบเจอก็แวะ
เอื้อยเพิ่นหา สอนอ้นเว้าไทยอยู่พี่น้องเลย มาตำมาตำนี่เร็วๆมาพี่มาเบื้องพี่
ทำไมมันบ่มีปลาแดกเลยล่ะ
อ้าวซิมก็เด้อพี่น้อง
ก็ได้ขวดไหน
อืม
ทำไมมันจ้างมันมันบ่แบบว่ามันบ่แซ่บปลาแดก
เอาอ้นมาพอดีพอดีว่ะ
อืม อืมแล้ว
มันเหมือนตำไทยอ่ะ
เอา ตอนแรกเตออ้นนะเนี่ย
เขานะเขาน้ำมันที่ตามยังบัดเนี่ย
แล้วกลางเวียงกลางเว้นนี่
ตำกะปิ
เอ้ยขอกะซี มารับอันออกมาเล่นแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ในร้านเพิ่นอนุญาต
เล่นได้
เรื่องให้ห้องสะดวกออกมาข้างนอกไม่เล่นในร้าน
งัวตัวนี้เป็นไงคือว่าให้อ้นน้อยจอยนำแน่เนาะจอยให้งัว
เพราะว่าเราคนทำคลิปเนาะพี่น้อง
จักหน่อยก็ฮอดโมงเลยอ้นนะพี่น้อง
อืม เดี๋ยวก็ได้กลับแล้วนะ
สามโมงกลับแบบ
สามโมง
แซ่บบ่ มึงจะจับให้เอื้อยมึงแหน่เปียง
คอยมักตรงเนี่ย เงินถืออยู่พี่น้องคอยคอยมักตรงที่ว่าเพิ่นให้อิสระเฮา
เอาจับไปวะ
บ่บ่
เนาะไอ้ตั้งกล้องมาเด้อบัดนี้เด้อมันสิอิ่มก่อน
อืมฟังว่า
อืม
คอยทำถ่ายเอาแต่หน้าคอยหรอก
เอาเผ็ดมานะ
บ่ไอ้บ่อยาก
อืมปลาร้านะ
อืมอืม
ไอ้กินแล้ว
เอามาให้เจ้าแล้ว
อืมอืมโอเคไหม
อืมพาผู้โตมากินตาม
อืม
มันบ่มักก็ได้
สาว
ทอดมันนะ
อืม
ใส่กระเทียมล่ะไม่ละติ
อยู่หันละเอ้ย
ไอ้กิน
เผาของข่อยพี่น้อง
อย่าไฟมันแห้งติล่ะ
เอาเพิ่นจะขายเลยอยากไวๆเนาะ
อ๋อ
คนทานใส่คนทานใส่อูดของข่อย เอามันดำคักไหมคักว่ะ
แต่พ่อเพชรว่าถอยถอยถอยแบบควันมันอู้ว่ะ
อืม อืม
ตอนนั้น
เอาเอากล้องเข้าไปทางมึงก็ได้ล่ะมัน กล้องเข้าไปทางเจ้า ยังบ่บังนั่น
อืม
แซ่บแล้วส้มตำอุ่นน้อยตำเนี่ยผ่านพี่น้องเอ้ย ไป ลองซิมรสชาติเบิ่งเด้อ
อันแม่ของมันคือได้ต่ำไหมนะแม่ของมัน
เพิ่นบ่กินน้ำตาล
โอ้
อืม
มันหวานโพดเขาใส่หวานโพด เขากินอยู่แต่ว่า
ข่อยกับอ้นน้อยกินรสเดียวกันเด้อ
ส้มตำอ่ะ
อืม
มันหวานเกินมันก็ไม่อร่อย
แล้วแต่คนชอบ
มันต้องให้มันพอดี
ต้องว่าแบบนี้
ถ้าจะให้มันหวาน เปรี้ยวหวานเปรี้ยวมันต้องตำทะเล อันนี้เขาไม่เรียกว่าส้มตำ
แล้วแต่คนหมักจ้า หน้าข่อยเป็นอะไรคุณเจ้าคุณเจ้าอ่ะฝ้าข่อยเริ่มออกแล้วเนี่ย
อืม
อืม หน้าข่อยขาวขึ้นแล้ว
อ้นน้อยอ้นใหญ่อะเข้ากันหมดพี่น้องเข้ากันที่แบบว่า
เข้ากันเบิด
เวลากินเบียร์ก็กินด้วยกันได้แต่พี่มนต์เขาไม่กิน
เข้ากันหมดว่าเข้ากันเบิดเนาะปานนั้นวัดหัดเว้าไทย
เข้ากันหมด แต่ที่บอกเข้าอ่ะผู้นี้อ่ะไปนอนก้นผู้นี้นอนก้นเสียอย่างเดียวพี่น้อง
อืม เหล้าเบียร์ก็กินน้ำกัน
เมื่อคืนหันอยู่ห้องเพิ่นน่ะจะ
ไอ้เพชร
ไอ้เพชรบอกป้า
ป๊าดทุกขนาดเลยเมื่อคืนกูจะให้
ไอ้โกนอยู่ที่ล่ะ
ป้าอยู่แต่นอกนี่เฮาลูกเข้าห้องน้ำ
ครับห้อง
เจ้
มันสวนๆกันเลยเจ้านำมามน
ว้า
บอบอบอกูไม่ได้นอนเลยสิมาเจ้านำอย่ามาเว้า เออ
เออ
<laughs> มันสิวางนั่นเนาะมันนี่เนาะ
บ่ยอมรับ
กูไม่ได้นอนเลย เออ กูจนสิหอบผ้าห่มออกมานอนทองหงโถง
เห็นจังว่าไอ้นอนขวด
กูจะให้แห้งเลยนะเมื่อคืน
เพราะว่าเขาเที่ยวอันลูกเข้าห้องน้ำอ้ายช่องสามเถื่อเมื่อคืน
อื ม ตายตายตายเนาะ สิบ่ได้ตัดหลอดลมหายใจได้บ่เนาะมันโกนเนี่ย <laughs> ต้องไอ้ต้องเฮ็ดไอ้ตัวผอมลงนะนั่น
เฮาว่าก้นแบบนี้บ่
ไอ้ที่
ดังแบบนี้บ่เฮาว่า
มึงฮะคักกูไอ้เพชรสามเท่า
บ่
คนนำเว้านำกูสิอัดเสีย
อืม
อ่าพี่น้องเอื้อยกับอ้ายเพิ่นก็มาส่งฮอดห้องนะ โอ้ก็ได้ไปแวะเซเว่นพี่น้องซื้อกาแฟ ตาวาด กับน้ำอันนี้น้ำนมเปรี้ยว แล้วก็ของใส่หน่อยนึง ไปเลยเด้อพี่น้องคลิปนี้ค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า บ๊ายบาย ไปเตรียมของก่อนเด้อวันนี้ได้เวลาแล้ว